ในตอนนี้ไม่มีเรื่องไหนที่ร้อนแรงเท่าเรื่องวาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปีนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งเป็นเรื่องที่มีกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญหลายประเทศทั่วโลกครับ โดยเฉพาะประเทศที่มีการปกครองแบบประธานาธิบดี เช่นเดียวกับรัฐธรรมนูญของรัสเซียนะครับ ซึ่งปกครองประเทศด้วยประธานาธิบดีเหมือนกัน ก็มีการกำหนดวาระการดำรงตำแหน่งที่ชัดเจนไว้ด้วยอย่างไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมามีความพยายามแก้รัฐธรรมนูญเพื่อสืบทอดอำนาจ ให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินอยู่ต่อครับ โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดเพิ่งเกิดขึ้นในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ ทำให้ประธานาธิบดีปูตินสามารถเป็นผู้นำรัสเซียได้ถึงปี สองพันสามสิบหก เลย วันนี้ผมจอมพลดาวสุโขและ World Rewind เล่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนโลกจะย้อนเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังกันนะครับ ฟังแล้วชวนคิดตามคิดต่อกันว่ามีจุดไหนที่เหมือนหรือต่างกับการเมืองไทยเรื่องวาระ แปด ปีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบ้างครับ จริงๆแล้วรัฐธรรมนูญรัสเซียหรือย้อนไปตั้งแต่รัฐธรรมนูญของสหภาพโซเวียตก็มีกำหนดวาระการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเอาไว้ให้ไม่เกินสองสมัยมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ พอสหภาพโซเวียตล่มสลายมีการร่างรัฐธรรมนูญของรัสเซียขึ้นมาบทบัญญัติเรื่องจำกัดวาระประธานาธิบดีรัสเซียก็ยังอยู่นะครับ โดยมีการระบุว่าห้ามเป็นประธานาธิบดีติดต่อกันเกินสองสมัย ที่ผ่านมาผู้นำรัสเซียก็ไม่ได้ติดเงื่อนไขตรงนี้เท่าไหร่ครับ จนกระทั่งเข้าสู่ยุคสมัยของประธานาธิบดีปูติน ที่ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีในปี สองพัน และเป็นต่อเนื่องมาสองสมัย สมัยละสี่ปี ดังนั้นเงื่อนตายแรกของประธานาธิบดีปูตินเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันแปด ครับเพราะในตอนนั้นก็เท่ากับว่าเขาติดล็อกเงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญไม่ให้ดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินสองสมัยแล้ว ในเมื่อติดล็อกนี้เข้าในปี สองพันแปด สิ่งที่ประธานาธิบดีปูตินแก้เกมในตอนนั้น ยังไม่ใช่เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญซะทีเดียวนะครับ แต่เริ่มต้นจากการให้คนสนิทอย่างนายดมิทรีเมเวเดฟขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีรัสเซียครับ ส่วนตัวเขาก็ไปทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีแทน แม้ในเชิงตำแหน่งแล้วนายกรัฐมนตรีอาจมีลำดับต่ำกว่านะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วอำนาจทุกอย่างก็ยังอยู่ที่นายปูตินอยู่ดี ซึ่งก็ทำให้หลายคนวิจารณ์นะครับว่าประธานาธิบดีเมเวเดฟในขณะนั้นก็ไม่ต่างจากการเป็นประธานาธิบดีหุ่นเชิดของนายกรัฐมนตรีปูตินครับ แม้จะไม่มีอะไรขัดรัฐธรรมนูญจากการแก้เกมด้วยการสลับตัวผู้นำนะครับ แต่ก็มีความเคลื่อนไหวที่สำคัญเกิดขึ้นในปี สองพันแปดเป็นความเคลื่อนไหวเพื่อขอแก้รัฐธรรมนูญ โดยประธานาธิบดีเมเวเดฟเสนอให้วาระการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีรัสเซียยืดออกไปจากเดิมที่อยู่ที่ สี่ ปี ขอให้ยืดไปเป็น หก ปีเลยครับ ความน่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือข้อเสนอแก้รัฐธรรมนูญของนายเมเวเดฟไม่ได้มีผลทันทีนะครับ ในขณะที่เขาเป็นประธานาธิบดีอยู่ แต่เขาเสนอว่าขอให้มีผลยืดวาระประธานาธิบดีตั้งแต่สมัยหน้าเป็นต้นไป ดังนั้นในอีก สี่ ปีต่อมาคือในปี สองพันสิบสอง เมื่อนายเมดเวเดฟครบวาระเป็นประธานาธิบดีรัสเซีย จึงเกิดเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ สอง เรื่องขึ้นมาครับ เรื่องแรกคือเรื่องที่นายวลาดิเมียร์ปูตินสามารถก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีรัสเซียสมัยที่สามได้นะครับ เพราะว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญที่ระบุว่าห้ามเป็นสองสมัยติดต่อกัน เพราะว่าเขาก็มีการสลับตำแหน่งกันเรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องที่สองคือเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งในสมัยที่สามของประธานาธิบดีปูตินเป็นต้นไป ประธานาธิบดีปูตินจะสามารถเป็นประธานาธิบดีได้วาระละ หก ปี จากการแก้รัฐธรรมนูญในสมัยเมดเวเดฟครับ ผมคิดว่าอธิบายถึงตรงนี้คงไม่มีใครปฏิเสธแล้วแหละครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินมีเจตจำนงที่จะสืบทอดอำนาจชัดเจนนะครับ และมีแผนการเดินเกมล่วงหน้าที่แยบยลทั้งเรื่องของการสลับตัวไม่ให้ขัดกับรัฐธรรมนูญ และยังให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญยืดการดำรงตำแหน่งของเขาในอนาคตไปอีกด้วย นึกภาพตามผมนะครับว่าการขยายวาระการดำรงตำแหน่งจาก สี่ ปีเป็น หก ปีเนี่ยเท่ากับว่าหากประธานาธิบดีปูตินเป็นผู้นำสองสมัยเขาจะอยู่ในอำนาจนานถึง สิบสอง ปี ซึ่งก็เท่ากับการเป็นประธานาธิบดี สาม สมัย หากนับตามวาระการดำรงตำแหน่งแบบเดิม เห็นไหมครับว่าอันนี้เป็นการแก้เกมแผนการสืบทอดอำนาจที่แยบยลมากๆเลย โดยในปัจจุบันประธานาธิบดีปูตินอยู่ในวาระที่สี่แล้วนะครับ ถ้านับตามวาระแล้วเขาจะดำรงตำแหน่งไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ผมเชื่อว่าถ้าไม่มีปัญหาหรือไม่มีอะไรผิดพลาด ไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยการอยู่ครบวาระที่สี่ในอีกสองปีข้างหน้าก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็นสำหรับประธานาธิบดีปูตินนะครับ คำถามที่ตามมาก็คือหากประธานาธิบดีปูตินอยู่ครบวาระแล้ว เขาจะล้างมือทางการเมืองยุติบทบาทเป็นผู้นำรัสเซียหรือไม่ คำตอบที่เราทราบกันในตอนนี้คือไม่วางมือแน่ๆนะครับ ทำไมผมถึงมั่นใจขนาดนั้นก็เป็นเพราะว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดย้อนกลับไปในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเห็นภาพชัดเจนเลยครับว่ามีความพยายามเคลื่อนไหวเพื่อต่อท่ออำนาจให้กับประธานาธิบดีปูตินอยู่ และแน่นอนนะครับว่าความเคลื่อนไหวนี้จะต้องเกี่ยวข้องกับการแก้รัฐธรรมนูญรัสเซียเหมือนครั้งก่อนหน้าด้วย โดยสัญญาณนี้ออกมาครั้งแรกจากปากของประธานาธิบดีปูตินเองเลยแหละครับ ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมปี สองพันยี่สิบ ประธานาธิบดีปูตินโยนหินถามทางด้วยการระบุว่าสังคมรัสเซียกำลังถกเถียงกันเรื่องรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้ใครก็ตามไม่ควรเป็นประธานาธิบดีรัสเซียเกินสองวาระติดต่อกัน พอประธานาธิบดีปูตินพูดแบบนี้ก็เลยดูเหมือนจะมีการรับลูกเรื่องนี้เข้าไปพิจารณาทันทีนะครับ โดยคนสำคัญที่เดินเกมเรื่องนี้มีชื่อว่าวาเลนตินาเทเรสโควาเป็นอดีตนักบินอวกาศหญิงคนแรกของโลกครับ ฟังแล้วอย่าเพิ่งงงนะครับว่าทำไมอดีตนักบินอวกาศหญิงคนแรกของโลกไปเกี่ยวข้องกับการสืบทอดอำนาจของประธานาธิบดีปูตินไปได้ คำตอบก็เป็นเพราะว่าอดีตนักบินอวกาศหญิงคนนี้ต่อมากลายเป็นสมาชิกสภารัสเซีย พูดง่ายๆก็คือไปเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินั่นแหละครับ โดยเธอนั้นได้ยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดในสภารัสเซียในอีก สอง เดือนต่อมานะครับ คือเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ เสนอให้เพื่อนสมาชิกพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระประธานาธิบดีรัสเซียครับ โดยในตอนนั้นเธอเสนอเป็น สอง ทางเลือกนะครับ ทางเลือกแรกคือให้ยกเลิกการจำกัดวาระประธานาธิบดีในรัฐธรรมนูญรัสเซียไปเลยครับ หรืออีกทางเลือกเธอเสนอว่าให้มีการ เซ็ตซีโร่ หรือไม่นับวาระการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของนายวลาดิเมียร์ปูตินในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา พอมีการเสนอแบบนี้เข้าประธานาธิบดีปูตินก็ออกมาขอบคุณวาเลนติน่าทันทีครับ โดยประธานาธิบดีปูตินยังได้ให้ความเห็นเชิงสนับสนุนแนวคิดนี้อย่างออกหน้าเลยนะครับ ความน่าสนใจก็คือเขาได้ยกตัวอย่างสนับสนุนแนวคิดนี้ โดยอ้างถึงอดีตประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดีรูสเวลต์ของสหรัฐที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ สี่ สมัยครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเป็นช่วงที่โลกกำลังเผชิญกับสงครามโลกครั้งที่สองพอดี ประธานาธิบดีปูตินบอกว่าการที่อดีตประธานาธิบดีรูสเวลต์อยู่ในตำแหน่งได้ถึง สี่ สมัย เป็นเพราะปัญหาที่สหรัฐเผชิญในขณะนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจถดถอยอย่างหนัก หรือสงครามโลกครั้งที่สอง พร้อมระบุว่าเมื่อประเทศใดก็ตามเผชิญสถานการณ์แบบนั้น ข้อกำหนดจำกัดการดำรงตำแหน่งก็ไม่ใช่เรื่องจำเป็นอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของเสถียรภาพของประเทศต่างหากที่สำคัญมากกว่าครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องโน้ตไว้ตรงนี้เหมือนกันนะครับว่าการที่ประธานาธิบดีรูสเวลต์เป็นผู้นำสหรัฐถึง สี่ สมัยนั้น ก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันให้สหรัฐออกข้อกำหนดจำกัดการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐให้ไม่เกิน สอง สมัยในเวลาต่อมาครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องนี้ก็ผ่านด่านทั้งศาลรัฐธรรมนูญรัสเซียที่ไฟเขียวให้แก้ไขได้ รวมทั้งผ่านด่านประชามติที่จัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับ ผลการลงประชามติออกมาเห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญมากถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่างไรก็ตามมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลยนะครับว่าการทำประชามติครั้งนี้ไม่เที่ยงธรรมครับ มีประชาชนจำนวนมากออกมาประท้วงการแก้รัฐธรรมนูญ แต่ก็ลงเอยด้วยการจัดการกับผู้ชุมนุมหรือแม้กระทั่งผลสำรวจจากสำนักอื่นๆนะครับ ก็ดูเหมือนจะขัดแย้งกับผลการลงประชามติอย่างสิ้นเชิงด้วย ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นผลสำรวจจากเลวาดาเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นกลุ่มวิจัยอิสระนะครับ ชี้ว่ากลุ่มตัวอย่างชาวรัสเซียมากถึง สี่สิบ เอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องการให้ประธานาธิบดีปูตินอยู่ในอำนาจหลังปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเขาจะครบวาระปัจจุบันครับ นี่ก็เลยทำให้ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลปูตินออกมาวิจารณ์อย่างหนักเลยนะครับ บ้างก็ว่านี่เป็นการรัฐประหารโดยใช้รัฐธรรมนูญ หรือก็มีการตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่าถ้าการ set zero คือการนับหนึ่งการเป็นประธานาธิบดีรัสเซียของนายปูตินใหม่ในการเลือกตั้งครั้งหน้า แล้วตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาประธานาธิบดีปูตินทำหน้าที่อะไรกันแน่ สรุปกันอีกครั้งนะครับว่าตามรัฐธรรมนูญรัสเซียที่มีการแก้ไขใหม่เนี่ยเท่ากับว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าในปี สองพันยี่สิบสี่ ประธานาธิบดีปูตินมีสิทธิ์ลงเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งนะครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญได้ set zero ที่ผ่านมาไม่นับเป็นวาระการดำรงตำแหน่งไปแล้ว และหากเขาได้ขึ้นมาเป็นผู้นำรัสเซียอีกเขาก็จะมีสิทธิ์อยู่ในอำนาจประธานาธิบดีอีกสองสมัยรวม สิบสอง ปีนะครับหรือพูดง่ายๆคือมีสิทธิ์อยู่ในอำนาจถึงปี สองพันสามสิบหก นั่นเองครับ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขเดียวครับ คือตัวของประธานาธิบดีปูตินเองว่าเขาอยากจะอยู่ในอำนาจถึงตอนนั้นหรือไม่ เพราะในตอนนี้ประธานาธิบดีปูตินมีอายุ หกสิบเก้า ปีแล้วนะครับ ถ้าอยู่ในอำนาจถึงปี สองพันสามสิบหก จริง เขาจะมีอายุ แปดสิบสี่ ปี และจะเป็นการครองอำนาจในรัสเซียต่อเนื่องนานถึง สามสิบหก ปีอันนี้นับรวมช่วงเวลาสั้นๆ สี่ ปีที่เขาสลับลงไปเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเขาก็ยังมีอำนาจอยู่ดีนั่นแหละครับ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยชื่อของวลาดิเมียร์ปูตินจะถูกจารึกในประวัติศาสตร์เลยนะครับว่าเป็นผู้นำรัสเซียที่ครองอำนาจยาวนานมากครับ ยาวนานกว่าโจเซฟสตาลินที่เคยปกครองโซเวียตถึง ยี่สิบเก้า ปีอีก เพราะฉะนั้นติดตามกันต่อไปนะครับว่าประธานาธิบดีปูตินจะอยู่ถึงวันนั้นหรือไม่ แต่เรื่องที่สำคัญและชวนคิดตั้งแต่ต้นคลิปก็คือทุกคนคิดว่าสถานการณ์การสืบทอดอำนาจสไตล์รัสเซียที่เล่ามาเนี่ยเหมือนหรือต่างกับปมวาระ แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ถ้าเหมือนเนี่ยเหมือนตรงไหน แล้วถ้าต่างต่างกันอย่างไร ใครอยากแชร์เนี่ยคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแวบไปอ่านความเห็นของทุกคนเลย และทั้งหมดนี้คือ World Rewind เล่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนโลกกับผมจอมพลดาวสุโขใน อี พี นี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ และถ้าชอบคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกช่องทางของ workpoint today นะครับ workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้